ดูเด้อพี่น้อง
ครับ หาง
เป็นนับหนึ่ง สอง สาม โชคดีครับ
โอ้ย ได้หลายแน่นอน บั้งนี้มันตรง บั้งนี้มันตรงไง โอ้ย บั้งขึ้นนี่ละ
ฝนหนองน้ำหวานนะครับ โรงน้ำแข็งเมืองบางนะครับ จุดโดยเจ๊วันเจ้าของกิจการเองครับ ขอบคุณมากครับ นับหนึ่ง ฐานหนึ่งนะครับ สอง สาม โชคดีครับ
ไปครับไป น้องน้ำขิง น้องน้ำหวาน ปิ้งได้เลยเด้อ ปิ้งออกมาแล้ว หน้าตาคุ้นเคยครับ ลักษณะครอบครัวกำหนดเด้อ
กำลังจะจุดอยู่
บั้งไฟแสนของคณะซุ้มไก่เพชรเมืองบาง บวก ผอ.กุ้มจุดถวายพ่อขุนสยง นับหนึ่ง สอง สาม โชคดีครับ
เบิ่งๆ เพิ่นสิจุดบั้งไฟไง
ไปครับ บั้งไฟแสนครับ
หายไปในพริบตา
ครับ เอาขึ้นไปตกแต่งบั้งไฟให้อีกต่อไปครับ ฐานที่ 1 ฐานที่ 2 ฐานที่ 3 ตกแต่งให้มันเรียบร้อยครับ ต่อไปอีกเทื่อนึง
ไปครับ บั้งไฟแสนครับ ไปอยู่ 80 ลาก 300 ครับ
บั้งมันใหญ่อีหลีแหม กันเลยสูงบ่
เดี๋ยวลงง่ายหรอก มื้ออื่นพุ้นเหรอ
เอานอนถ่า สุดยอดจริงๆ
เครื่องไหลมากบครับ เครื่องไหลมากบ
ครับ ซุ้มไก่เพชรเมืองบางบวกพอกุ้ม จุดถวายยาพ่อขุนสยองนะครับท่านส่งเสริมขนบธรรมเนียมประเพณีท้องถิ่นของท่านตลอดนะครับ เป็นมหามงคลสุดยอดจริงๆนะครับ เราก็ร่วมแรงร่วมใจส่งให้บั้งไฟแสน ทะยานขึ้นสู่ท้องฟ้า
พร้อมครับบั้งไฟ
วัดโกฐานสามนับหนึ่งสองสามโชคดีครับ
ไปครับชอชัยวัฒน์กำนันแดงสารวัตรโกด ของเมฆไปครับ เมฆไฟ ของชอชัยวัฒน์ กำนันแดงสารวัตรโกด
ขอเชิญองค์กรอาทิตย์วัฒน์ขึ้นเลย
ท่านกรรมการนะครับ
ครับเอาฐานนิดนึงเอาบล็อกบล็อกบล็อก